เอาครับ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องกะทางฝั่งซ้าย สปป. ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป ออสเตรเลีย อเมริกา นิวซีแลนด์ ฮอลแลนด์ เนเธอร์แลนด์ สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน สิงคโปร์ เมียนมา มาเลเซีย เยอรมัน หลายหม่องหลายแจ ญี่ปุ่นก็มีพี่น้องเอ้ย อิตาลีก็ได้ <laughs> อันหม่องเลอตาดุ่ยก้าวมีฮอดก้าวมีถึง ก็ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องเด้อ ก็อยู่ในเจอตาดุ่ยคือเก่าหั้นแหละพี่น้อง มา มากินข้าวพี่น้องมื้อนี้นะ นี่ ไข่มดหลังจากเฮาไปจัดการมา เฮาก็มีได้เอ็ดเพิ่น อันนี้ก็แม่เป้ง หรือว่าแม่มัน เฮาก็มาโค่ ใส่น้ำปลาอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย แล้วก็ลวกผักหวานกับแจ่วหัวโปก กินข้าวนำตาดุ่ยพี่น้อง กินไข่มดส้มสดๆ มิต้องเจือปนแนวอื่นนอกจากเกลือหรือว่าน้ำปลาแค่นั้นพี่น้องเอ้ย รสชาติมันสิได้ฟีลนะพี่น้อง เฮามิต้องเอาแนวอื่นมาปน แล้วก็ติบข้าวเฮาก็นี่เด้ <laughs> พี่น้อง มา มากินข้าวนำตาดุ่ยพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาต้องซีมเบิ่งอันมดส้มนะ ที่เฮาไปถังนะพี่น้องนะ มื้อนี้ไคแน่พี่น้องเอ้ย มีได้กัดไข่ <laughs> นี่ นี่พี่น้องนี่ ปัดอะทุ น้ำลายแตก เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ <laughs> มันยังกัดอยู่นะพี่น้อง รับรสซะก่อนพี่น้อง ผักหวานเฮาก็มีแกงพี่น้อง เฮาลวกเอาเลย ผักหวานสดๆ ก็ดี ลวกกันเลย เฮาต้องการกินรสชาติที่เป็นของผักหวานจริงๆ แล้วก็มดส้มจริงๆ ไม่ต้องเอาเพิ่มมาป่นนะนะ หลับตาเบิ่ง ยำแล้วก็หลับตา ลิ้มเลย เพิ่นว่า เพื่อลิ้นมันรับรสชาติ อันนี้ก็รสชาติของแม่เป้ง ส้มจ้อยๆ เหนือคำบรรยายเนาะ โอ้ เจ้า ยำแล้วหลับตามัน โอ้ มันฟินอะไรพี่น้องเอ้ย ผักหวาน มันละมีรสหวานในตัวของมัน มันเด็ก แซ่บๆ พี่น้องแซ่บ มาเด้อพี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง ทางสวีเดน พี่นาง แม่เสี่ยวเล็ก <laughs> ป้าเพ็ญ ป้าศรี มา แม่ตู้ กินข้าวนำตะดุย สดๆ เด้ แม่ตู้เอ้ย แม่น้อย แม่น้อยยานิสาเนาะ กินข้าวนำตะดุยเด้อ กู้คน ไอ้ตี พี่รัต น้องปอง ไข่มดสดๆ ทั้งเอง เนี่ยกินเองนะ สดๆ เลยพี่น้อย ผักหวานพี่น้องเอ้ย สดๆ งามๆ ลวก จ้ำแจ่วจังได๋ครับ มันจืดเลยพี่น้อง แจ่วปลาแดกคือเก่าหั่นน่ะ ไม่ได้จกไหมันนี่ ก็จักละบรรยายนี่เลยนะพี่น้องอะ มันเหนือคำบรรยายนะพี่น้อง แซ่บกะด้อ บ้านเฮากันแนวนี้พี่น้องเอ้ย เยอะเพิ่นก็หากินหั้นนะ เดี๋ยวได้ผักมาปรุงก็ไปลอยเอา ของอีนี่ติ <laughs> อุไว้พี่น้อง เจ้าของนะครับ อุ <laughs> พูดขนานกับเจ้าของแล้ว ถ้ามันเป็นคอนเทนต์ของตาดุ่ยเนาะ เวลาเอ็ดกิน <laughs> นะพี่น้อง <coughs> พี่น้องเอ้ย แม่เป้งมันคมจ้อยๆ ก็กระทบ จ้ำแจ่ว เพิ่มรสชาติปลาแดก รสชาติปลาแดก แจ่วหัวโปกพี่น้องเอ้ย มันมีเหรอ มะพริกโค ผงนัว น้ำปลาแดก ใส่ผักหอมหน่อยนึง เหลือแล รสชาติ มีต้องห่วงนะ บ่เจ็บนะ เหนือคำบรรยาย จ้ำแจ่ว ผัก มันสิเฮาไปปรุงกันอยู่ในท้องเฮาดอก <laughs> เนาะพี่น้อง นี่ กินแบบไม่ต้องยอมนะพี่น้อง กินแบบไม่ต้องยอม ซดเลย สุดยอด แจ่วหัวโปกเฮา เด็ดๆ นะ เหนือคำบรรยาย เอาล่ะพี่น้องป้องปาย คลิปนี้ก็ยาวมาพอสมควรเนาะ ขออนุญาตบาดคำ จบคลิปลงส่ำนี้ เพื่อให้เสยิงคู่คนอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บบ่ได้ ความไข้บ่มี สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ <laughs> ขอบคุณครับที่รับชมนะครับเด้อ